เที่ยวจังหวัดนครราชสีมาคนเดียวครั้งแรก ไปแบบ plan วันต่อวัน ฝึกถ่ายรูปคนเดียวแบบเหงาๆ เยี่ยมชมปราสาทหินเก่าแก่อายุกว่าพันปี การเดินทางที่ปลดล็อกความเป็นตัวตนของผม ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะออกมาเป็นยังไงนะ แล้ววันนี้ผมจะถ่ายทอดเรื่องราวการเดินทางของผมตามสไตล์ปราด Martial Traveler
สวัสดีครับทุกคนผมปั่น Martial Traveler นะครับ วันนี้ก็เป็นเวลาประมาณเอ่อ เจ็ดโมง ครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่โคราชครับ ซึ่งทริปนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็น road trip แบบเป็นเป็น mini road trip ของผมนะครับ ซึ่งผมจะไปที่โคราชแล้วก็เขาใหญ่นะครับ ไปกับ รถคันหนึ่งแล้วก็ตัวผมหนึ่งคนคนเดียวนี่แหละ เป็นแบบ solo trip เลย ก็ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ไปดูกันครับ
ทริปนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมได้ออกเดินทางท่องเที่ยวเพียงคนเดียว เป็น mini road trip ที่ผมมีเพียง Google Map เป็นคนนำทาง และมีกล้องหนึ่งตัว เป็นเพื่อนพูดคุยยามเหงาเท่านั้น มันเหมือนเป็นความรู้สึกของน้องหมาที่ได้วิ่งออกจากบ้านเป็นครั้งแรก อิสระ ตื่นเต้น แต่ก็ยังแอบมีคำถามเล็กๆในใจว่าเราทำไปเพื่ออะไร ทำไมต้องเดินทางคนเดียวด้วย ก็หวังว่าการเดินทางครั้งนี้จะให้คำตอบที่ดีกับผมนะ
ที่แรกที่เราจะไปนะครับ ก็คืออนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือว่าที่เราเรียกว่าย่าโมนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับ ว่าตรงนั้นมีอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็มาถึงที่โคราชนะครับ ก็ ผมก็มาที่ศาลย่าโม ไม่ใช่ศาลย่าโมสิ อนุสาวรีย์ย่าโมอันแรกเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะไป ไหว้ซะหน่อยนะครับ เมื่อกี้ผมก็ไหว้ย่าโมเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่า <laughs> ผมลืมกดอัดนะ ลืมกดอัดเฉยเลยงงกัน ตอนนี้ก็เดินมาข้างหลังนะ จะเป็น ประตูชุมพลนะครับ
ประตูนี้ก็เป็นประตูเก่าแก่นะครับ สร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะ
นี่ผมก็ จะมายืนถ่ายกับประตูชุมพลนะครับ แต่ว่าไม่มีใครถ่ายรูปให้ผม ผมก็จะใช้กล้องนะ แล้วก็ มันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้อะผมก็ จะดูนะ
ประตูนี้ก็มีเรื่องเล่านะครับ ว่าถ้าใครได้ลอดประตูหนึ่งครั้ง ก็จะได้กลับมาที่โคราชอีกครั้งหนึ่ง ถ้ารอดสองครั้งก็จะได้ทำงานที่นี่ แต่ถ้ารอดสามครั้งก็จะมีคู่ครองเป็นคนโคราชนะครับ
โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันดีกว่า ข้าวเที่ยงแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ปราสาทหินพิมายกันนะ ไหนๆก็มาโคราชแล้วก็หวังว่าจะได้โชคกลับไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันวันที่หนึ่งอ่ะว่า จะได้โชคจริงไหม
จริงๆผมตั้งใจจะไปกินผัดหมี่ที่โคราชนะครับ แต่ก็ทนไม่ไหวที่ต้องรอคิวนานๆนะ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเดินทางต่อ
ตอนนี้ผมหิวมากแล้วทุกคน ผมก็เลยแวะแบบว่าเป็นเซเว่นนะ แล้วก็ซื้อขนมปังมากินหน่อย แบบว่าไม่ไหวแล้ว
จากตัวเมืองโคราชไปยังปราสาทหินพิมายก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ผมก็จะขับรถแบบว่าชิลๆนะ ไม่ได้ขับรีบมาก ตอนนี้ผมก็ถึงปราสาทหินพิมายนะครับ ผมก็จะเดินไปซื้อตั๋วก่อนนะ ค่าเข้าที่นี่คนไทย ยี่สิบบาทนะครับ ถ้าเป็นชาวต่างชาติจะหนึ่งร้อยบาทนะครับ
คนไทยหนึ่งคนครับ ครับ
ตอนนี้ผมก็ซื้อตั๋วแล้วนะครับ ผมก็จะเดินเข้าไปนะ แล้วก็ไปอ่านป้ายแป๊บนึงว่ามันมีอะไรนะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ปราสาทหินพิมายนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันเลย ตอนนี้ผมแบบเหงามากๆ ไม่มีใครเลย <laughs> เดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อน
นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังมาสำรวจจุดแรกของปราสาทหินพิมายนะครับ ผมก็จะเดินขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยด้วยตัวคนเดียวนะ แล้วก็กล้องหนึ่งตัว พอเดินไปเรื่อยๆผมก็รู้สึกได้นะว่ามันเก่าแก่แล้วก็ขลังมากเลย ยิ่งเป็นคนที่อินในประวัติศาสตร์อย่างผมเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าการได้มาเที่ยวคนเดียวในโบราณสถานอย่างเงี้ย มันเป็นแบบอีก feel นึงเลยนะทุกคนที่แบบว่าเราจะเดินไปไหนก็ได้อะโดยที่ไม่ต้องสนใจว่าใครจะรู้สึกอะไรกับเรา หรือว่าเราจะรู้สึกยังไงนะ <laughs> แต่ทุกคนครับที่ผมสังเกตได้นะ ทุกประตูเนี่ยเขาก็จะเชื่อมต่อกันไปเลยนะ แบบว่าโดยที่ถ้าคุณมองไปที่หนึ่งประตูเนี่ย คุณจะเห็นอีกหนึ่งประตูหนึ่งทะลุอยู่ตรงกลางเสมอนะ เรียกว่า เรียกว่ามองผ่านประตูได้เลยดีกว่า ประมาณนี้แหละทุกคน อันนี้ผมก็กำลังจะเดินไปสำรวจจุดที่สองนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครมานะ ผมก็แนะนำว่าให้เอาร่มมาหน่อยครับ หรือไม่ก็ทากันแดดเยอะๆเลยนะ เพราะว่าแดดค่อนข้างจะแรงนะครับ
ตรงนี้เหมือนจะเป็นแบบว่า เหมือนเป็นสระน้ำนะครับ แบบเมื่อก่อนนะ ตรงนี้เขาบอกว่าคล้ายๆกับที่นครวัดนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยไป
ไหนๆก็มาที่นี่นะครับ ผมก็จะเล่าประวัติคร่าวๆของปราสาทหินพิมายให้ฟังนะครับ ปราสาทหินพิมายนะครับ ก็จะเป็นปราสาทหินขอมในจังหวัดนครราชสีมานะ สร้างขึ้นในสมัยอาณาจักรขอมโบราณนะครับ ราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ใช้เพื่อเป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในสมัยนั้นนะครับ ก็จะได้รับอิทธิพลทางศาสนาพุทธนิกายมหายานนะครับ ลักษณะเด่นของที่นี่ก็จะสร้างด้วยหินทรายสีขาว ตามสถาปัตยกรรมแบบขอมโบราณนะ และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ทิศของประตูทางเข้าจะหันไปทางทิศใต้นะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองพระนครในกัมพูชา ซึ่งเมืองพระนครเนี่ยก็คือจุดศูนย์กลางของอาณาจักรขอมโบราณในอดีตนะครับ
เงาเงา alone alone
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่พระปรางองค์กลางนะครับ ผมก็เดินเข้าไปคนเดียวเลยนะ feel หมาป่าเดียวดาย ข้างในจริงๆผมรู้สึกว่ามันสวยมากๆนะครับ แบบว่าแสงจากธรรมชาตินะครับ ส่องเข้ามาแล้วก็มีก้อนหินที่แกะสลักนะครับ ส่วนห้องนี้ก็จะออกเย็นๆหน่อยนะครับ เข้ามาคนเดียวก็รู้สึกว่าวิววิวนิดนึงนะ หนาวๆ แต่จริงๆมันเพราะว่ามันเป็นหินแหละ มันเลยเก็บอุณหภูมินะครับ ข้างในก็จะเป็นพระพุทธรูปปางนาคปกนะครับ ผมก็เลยทำการไหว้ซะหน่อยนะครับ ในโถงนี้ก็จะมีประตูทั้งสี่ทิศเลยนะครับ อากาศก็จะถ่ายเทดีมากนะครับ
ไม่รู้พูดอะไร <laughs> เอาจริงตรงนี้ก็กว้างมากนะครับ มันมีแบบว่าเต็มไปหมดเลยอะรอบๆตรงนี้นะ
ตอนนี้ผมก็เดินไปต่อนะครับ จะเดินไปที่รอบๆกำแพงนะครับ เพื่ออยากรู้ว่ามันมีอะไรนะ ก็ยังดีนะครับ ยังผมก็ยังเห็นคนบ้างนะวันนี้ <laughs> ไม่ได้มาคนเดียวแล้ว เห็นไหมครับทุกคน ที่ผมพูดไปต้นคลิปเมื่อกี้นะ ที่มันแบบว่าทุกประตูมันก็จะเชื่อมต่อกันหมดนะครับ
เดี๋ยวลองมาเดินรอบๆกำแพงดูครับ
ที่ปราสาทหินพิมายนี่ก็กว้างมากเลยนะครับ แต่ว่าผมเลือกที่จะเดินแค่จุดสำคัญสำคัญนะ เพราะว่าถ้าเดินหมดนี่คลิปนี้ก็คงจะยาวเกินไปด้วยความที่ปราสาทหินพิมายมีอายุประมาณราวๆ หนึ่งพัน ปีนะครับ อาจจะมีบางส่วนนะครับที่เขาจะปิดนะ ไม่ให้เข้าไปเพราะว่าโครงสร้างบางส่วนที่อาจจะไม่แข็งแรงนะครับ ทำให้หินหล่นทับได้ ผมก็จะบอกตัวเองเสมอเวลาเดินว่าให้ดูทางก่อนอย่ามัวแต่ถ่ายเพลินนะโอเคนะ ก็น่าจะหมดแล้วล่ะกับการเดินรอบๆกำแพงนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ตรงกลางกันนะถึงตอนนี้ก็เป็นช่วงทดลองเหงาของผมนะครับ ผมก็จะลองมานั่งตรงนี้คนเดียวนะ แล้วก็ฟังเสียงของบรรยากาศรอบๆนะครับ เพราะอยากรู้ว่า feel นี้มันเป็นยังไงกันแน่นะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าไปในพระปรางองค์สุดท้ายนะครับ ก็คือพระปรางพรหมทัตนะครับ ซึ่งข้างในก็จะมีประติมากรรมรูปเหมือนของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ ซึ่งเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรขอมโบราณนะครับ ข้างในก็เป็น feel อีก feel หนึ่งนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าเราไม่ควรอยู่นานนะ เพราะข้างบนเหมือนจะมีค้างคาวนะครับ <laughs>
โอเคทุกคน ผมก็จะเดินประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนต่อนะ เดี๋ยวมันมี ไอ้ตรงข้างหน้าอีกที่หนึ่งอะ เป็นแบบว่าเหมือนเป็น เป็นห้องไหม หรือเป็น เป็นอาคารอาคารหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวไปดูอันนั้นเป็นอันสุดท้ายละ ตรงนี้ผมก็มาแบบ ไม่ค่อยดูอะไรเท่าไหร่ก็เลย จะพูดอะไรมากไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไป พากย์เสียงเอาดีกว่า จริงอยากจะถ่ายรูปกับ อะไรนะประตูเหมือนกันนะ ประตูมันสวยอะ หาที่ถ่ายรูปแบบ ตรงนี้เหรอ
จริงผมก็อยากได้มุมอื่นนะครับ แต่ว่ามุมนี้เป็นมุมเดียวที่ผมรู้สึกว่าตั้งกล้องได้นะ
คิดว่าไงครับ ถ้าผม จะถ่ายคอนเทนต์ต่อยมวยตรงนี้ <laughs> ก็แอบน่ากลัวนะครับ แต่ว่าไม่น่ากลัวหรอกมันสว่างอยู่อะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการโน่นนี่นั่นหรือเปล่า งั้นไว้ก่อนดีกว่า อ่าขอโทษนะครับ อันนี้ อันนี้ขึ้นได้ไหมครับ ได้ครับได้ โอเคครับ ครับเมื่อกี้ผมก็ไปทำเข้าไปแล้ว ก็ ขึ้นได้นะครับ ผมก็จะลองแบบขึ้นแล้วกัน ทางก็เป็นอย่างนี้นะทุกคน แบบในกล้องไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ว่า มันขึ้นยากมากเลยอะ
ที่ที่ผมพยายามขึ้นมานะครับ ก็คือบรรณาลัยนะครับ บรรณาลัยหรือว่าถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนเป็นห้องสมุดนะครับ ใช้เป็นที่เก็บตำราหรือว่าคัมภีร์ทางศาสนานะครับ โดยเฉพาะในสมัยของโบราณนะครับ เขาก็จะนิยมเก็บคัมภีร์ทางศาสนาไว้ในนี้นะครับ ลักษณะเด่นของบรรณาลัยนะครับ ก็จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมกว้างๆนะครับ แต่ว่าจะมีทางเข้าออกเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือทางที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ เอาจริงๆนะ เวลาที่ผมเดินอย่างเงี้ย ผมก็นึกไม่ค่อยออกหรอกว่าถ้าเขาต้องเก็บหนังสือตรงนี้จริงๆเขาจะเก็บยังไงนะ อาจจะเป็นชั้นหินวางไหมนะ หรือว่าเป็นตู้ไม้ ผมก็ไม่แน่ใจแฮะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ผมตั้งไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าไปคนเดียวก็ มีแค่กล้องนี่แหละที่พูดด้วยก็ได้
ตอนนี้ผมก็แบบหมดสภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะ ไปหาที่นั่งริมสระน้ำลงครับ ตรงนี้นะ มันก็ได้เป็นแบบฟิลสงบสงบ มีเก้าอี้ให้นั่งด้วย ขอไปนั่งแป๊บ ไม่ไหวละ ผมก็มานั่งตรงนี้คนเดียวนะครับ ขอนั่งพักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถ้าเสร็จที่พิมายเนี่ย ตอนนี้ ตอนนี้ประมาณบ่ายสองสิบห้านะ ก็อาจจะไปหาข้าวกินแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ แล้วก็กินข้าวเสร็จก็จะเข้าไปที่พักแล้ว ไปพักผ่อนแป๊บนึง โอเคครับ ถึงเวลาแล้วล่ะ ผมว่าเราน่าจะกลับดีกว่า
การที่ผมได้มาปราสาทหินพิมายในครั้งนี้นะครับ ทำให้ผมได้รู้ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีสถานที่ที่น่าไปแล้วก็น่าค้นหาอีกมากมายนะครับ ผมก็หวังว่าผมจะได้มีโอกาสไปเยือนในทุกๆที่นะที่ผมอยากจะไป ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกับผมไปเที่ยวด้วยกันนานๆนะครับ พอออกจากปราสาทหินพิมายนะครับ ผมก็เดินมาทางซ้ายนะครับ ก็จะพบกับร้านลุงจรูญก๋วยเตี๋ยวปลานะครับ วันนี้ผมก็สั่งเป็นเย็นตาโฟทะเลนะครับ ผมก็จะนั่งกินข้าวแบบว่าชิวๆนะ พูดตรงๆตอนนี้ผมหิวมากๆเลย น้องปาดหิว ก็เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็จะกลับที่พักกันนะครับ
โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เหนื่อยนะ วันนี้แค่เดินแค่ แค่ปราสาทหินพิมายผมก็แบบว่าหมดแรงแล้วอะ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะกลับไปที่พักที่ตัวเมืองโคราชนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันต่อดีกว่าครับ <sighs> เหนื่อย
ขากลับเข้าเมืองโคราชก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเมืองนครราชสีมานะครับ ฝนตกกับรถติดนี่เป็นของคู่กันจริงๆนะครับ ไปไหนก็เจออย่างนี้ <laughs> หลังจากได้หัวเราะแห้งๆไปแล้วนะครับ ผมก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปที่ฮอปอินนะครับ ซึ่งจะเป็นที่พักของผมคืนนี้นะ วันนี้ผมก็จองผ่าน Booking มานะครับ ก็ราคาคืนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ห้องก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เหมาะสำหรับมานอนคนเดียวเลยแหละ คือถ้าห้องใหญ่กว่านี้ผมนอนคนเดียวก็คงนอนไม่หลับนะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ที่พักกันนะครับ เดี๋ยวก็สักพักเดี๋ยวผมก็จะออกไปข้างนอกแล้ว มีแผนว่าจะไปที่สำนักประยุกรนะครับ ไปหาเพื่อนผมแล้วก็กลางคืนก็อาจจะมีไปแบบลิงก์ขึนิดนึง เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ
เย็นนี้ผมเลือกที่จะนั่งแกร็บไปหาเพื่อนผมนะครับ ด้วยความที่ผมเป็นคนพูดไม่เก่ง แต่ก็ไม่อยากให้บรรยากาศในห้องโดยสารเงียบเกินไป ก็มีชวนพี่คนขับรถเขาคุยกันบ้างนะครับ เป็นพิธี มันก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะครับ ที่ผมได้ฝึกฝนตัวเองในการพูดกับคนอื่นบ้าง หวังว่าการเดินทางในทริปนี้นะครับ จะช่วยปลดล็อกตัวเองในหลายๆเรื่องนะ ผมก็อยากจะเป็นคนที่พูดเก่ง แล้วก็เข้าสังคมกับคนอื่นได้มากขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับที่สำนักดาบวายุกรโคราชนะ ซึ่งก็ไม่ไกลจากที่พักผมมากเท่าไหร่หรอก ผมก็มาหาเพื่อนผมคนนึงนะครับ ชื่อว่าลงนะครับ ลงก็เป็นเพื่อนที่ผมเคยเจอในชีวิตจริงไม่กี่ครั้งนะครับ ส่วนใหญ่เราจะคุยกันในโลกออนไลน์มากกว่า ซึ่งก็เป็นปกติของคนที่ชื่นชอบในสิ่งเดียวกันนะครับ ที่มักจะผูกมิตรกันง่าย ในส่วนของการฝึกซ้อมดาบนะครับ ผมก็จะขอแยกเป็นอีกหนึ่ง อี พี นะ เพราะว่ามีสิ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็น่าติดตามนะครับ กับศิลปะการต่อสู้ไทยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ กับ อี พี ต่อไปนะครับ แล้วเจอกันครับ